สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณกร ป้อมคำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องนักปราชญ์การเมืองแนวประชาธิปไตย ยกตัวอย่างเช่น ชอง-ชาค รูโซค่ะ ชอง-ชาค รูโซ ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นคนเชื้อสายฝรั่งเศส เขาเขียนหนังสือหลายเล่มโจมตีความฟอนเฟะของสังคม และการบริหารที่ล้มเหลวของรัฐบาล ระบบการศึกษา ปัญหาความไม่เสมอภาคทางสังคม อันเป็นผลจากสภาวะแวดล้อม เรื่องการถือครองกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน และแนวทางการปกครอง และอื่นๆ ค่ะ งานเขียนชิ้นเอกของเขา ซึ่งเป็นตำราทางการเมืองที่สำคัญ และมีอิทธิพลมากคือ สัญญาประชาคม The Social Contract คริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ว่าด้วยปรัชญาทางการเมือง ด้านการปกครอง และพันธสัญญาทางการเมือง ระหว่างรัฐบาลและประชาชน งานเขียนเรื่องนี้ทำให้รูโซได้ชื่อว่าเป็นผู้วางรากฐานอำนาจอธิปไตยของประชาชน แนวคิดหลักของรูโซในสัญญาประชาคมคือ รูโซเห็นว่าควรมีการจัดทำข้อตกลงหรือสัญญาประชาคมขึ้น โดยที่ให้ประชาชนของประชาคมได้เข้ามาพิจารณาตัดสินปัญหาต่างๆร่วมกัน เห็นถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน รัฐบาลจึงควรเกิดจากความเห็นชอบร่วมกันของประชาชน และมีพันธะทางสังคมที่จะปกครองประชาชนให้ได้รับความยุติธรรม และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่หากรัฐบาลผิดสัญญาไม่อาจปกครองประชาชนให้ได้รับความสุข หรือปกครองอย่างกดขี่ ประชาชนก็มีสิทธิที่จะล้มล้างรัฐบาลได้ และจัดตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นปกครองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ